สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริการคตภูธรนะคะ เป็นเจ้าของช่อง HarpHi TV นะคะ ขออนุญาตชี้แจงแนวทางการทำคลิปภายในช่องนะคะ ก็จะมุ่งเน้นไปในด้านกิจกรรมของครอบครัวเป็นหลักนะคะ โดยมีพ่อแม่แล้วก็ลูกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในบ้าน กิจกรรมนอกบ้าน การท่องเที่ยว การออกไปกินไปเที่ยวนะคะ แล้วก็การทำกิจกรรมงานประดิษฐ์ ดี ไอ วาย การทำของกินแชร์เป็นไอเดียให้ผู้ชมได้ได้นำเป็นแนวทางก็มี แล้วก็การทำงานประดิษฐ์ต่างๆ ภายในบ้านนะคะ แล้วก็กิจกรรมครอบครัว อย่างเช่น เนี่ยค่ะ การกิน การแข่งขันต่างๆ ภายในครอบครัวก็จะเป็นกิจกรรมโดยที่ดิฉันตัดต่อคลิปเต็มผ่าน Premiere Pro เป็นหลักนะคะ แล้วก็คลิปสั้นก็จะได้มาจากการตัดต่อจากคลิปเต็มอีกทีนึงนะคะ ซึ่งดิฉันก็ยังคงยึดหลักนโยบายชุมชนการสร้างรายได้ของ YouTube และยังคงสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นต้นฉบับของตนเองอยู่นะคะ ได้โปรดพิจารณาช่องของดิฉันให้สามารถกลับมาเปิดสร้างรายได้ได้อีกครั้งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ